ส่วนเต็งหนึ่งปะทะ Noiri คู่นี้จะเป็นคู่ที่โคตรน่าดูเลย เพราะว่า Noiri เนี่ย ชอบ เดินเข้าไปแล้วเต็งหนึ่งก็ชอบอัดหมัดปังปังปังแต่ Noiri จะ แล้วรอจังหวะแบบ ถ้าโดนนะเต็งหนึ่งอาจจะมีอาการได้นะคู่นี้โคตรสูสีเลยเต็งหนึ่งเตะหนัก Noiri ก็เตะหนักแต่ Noiri ขาแข็ง ร่างกายแข็งโดนต่อยลำตัวไม่ทรุดนั่นคือ Noiri เรื่อง body จากที่ผมบอกว่าเต็งหนึ่งเหนือกว่าคนอื่นตลอดเลยอะหลายคนแล้วเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับ Noiri ผมคิดว่าสูสี Noiri ก็ร่างกายไม่แพ้เต็งหนึ่งแน่เพราะเคียวคุชินมันแข็งจริงๆต้องยอมรับทักษะการใช้หมัด Noiri ดูดีกว่า ความหนักของหมัด ตอนที่ตะวันฉายโดนหมัด Noiri ก็บอกได้ชัดเจนว่าหมัดเขาหนักมากตอนที่รุกิยะอันโปะที่โคตรจะพริ้วอะโดนหมัดของ Noiri ก็ทรุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความหนักหน่วงผมให้เท่ากันเลยผมว่า Noiri หมัดหนักพอๆกับเต็งหนึ่งนะแต่เป็นคนละหมัด ผมมองว่าของเต็งหนึ่งจะเป็นหมัดหมัด cross ส่วน Noiri เนี่ยหมัดอัปเปอร์คัตก็หนัก แต่ที่เขาชอบคือหมัดฮุกจะฮุกลำตัวหรือฮุกใบหน้าก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นหนักคนละแบบ หนักคนละหมัดกัน ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งฟันธงแบบนี้แล้วกันถ้าชิงกิสอาราซอฟไม่อยู่แล้ว ผมมองว่าเต็งหนึ่งมีโอกาสได้เข็มขัดแต่ถ้าชิงกิสอาราซอฟยังเฝ้าอยู่ตรงนั้น แล้วไม่ยอมถอนตัวไปอ่ะจะเป็นงานยากมากๆเลยสำหรับเต็งหนึ่งก็โชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่คิกบ็อกซิ่งรุ่นนี้ไม่มีเคียมรัน เพราะถ้าเคียมรันอยู่ตรงนั้นแล้วก็